สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิยดาบุญเวศนะคะ วันนี้จะมานำเสนอโครงการขับขี่ปลอดภัยรักษาวินัยจราจรค่ะ หน่วยงานที่รับผิดชอบ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต หลักการและเหตุผล ที่มาเนื่องจากปัญหาการเกิดอุบัติเหตุมีการเกิดขึ้นจำนวนมาก มีบาดเจ็บพิการและเสียชีวิต ประเทศไทยอยู่อันดับหนึ่งในสิบของโลก มีอัตราการเสียชีวิตต่อประชากรที่ประสบอุบัติเหตุทางถนน ทำให้เกิดการสูญเสียทางเศรษฐกิจและสังคม ครอบครัว บางครอบครัวเสียเสาหลักและส่วนใหญ่จะเป็นเยาวชนและวัยรุ่นทำงานอันเป็นบุคคลที่มีค่าในการพัฒนาประเทศ แต่ต้องมาเสียชีวิตบาดเจ็บพิการก่อนที่จะทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติ จากการวิเคราะห์สาเหตุนั้น การเกิดอุบัติเหตุจากการใช้รถใช้ถนนในประเทศไทยพบว่าสาเหตุในการเกิดอุบัติเหตุนั้น คือการเกิดอุบัติเหตุทางจราจร คือผู้ใช้รถใช้ถนนมีพฤติกรรมการขับขี่ไม่ปลอดภัย มีการดื่มของมึนเมาประมาทคึกคะนอง และไม่เคารพกฎจราจร ประกอบกับไม่มีการตรวจเช็คสภาพรถ สิ่งเหล่านี้ถือเป็นปัจจัยในการเกิดอุบัติเหตุ ดังนั้นโครงการขับขี่ปลอดภัยจึงเป็นส่วนหนึ่งเพื่อเตรียมความพร้อมของผู้ใช้รถใช้ถนนเพื่อลดจำนวนการเกิดอุบัติเหตุ สร้างจิตสำนึกให้เคารพในกฎจราจรให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมป้องกัน และมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบต่อสังคม ป้องกันลดการเสียชีวิตและทรัพย์สิน จึงได้จัดโครงการขับขี่ปลอดภัยเพื่อช่วยลดอุบัติเหตุทางด้านถนน ลดการสูญเสียชีวิต การบาดเจ็บ และความสูญเสียต่อทรัพย์สินของผู้ขับขี่ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายเกิดความรู้ความเข้าใจกฎหมายจราจรในชีวิตประจำวัน สอง สร้างจิตสำนึกในการรับผิดชอบต่อสังคม สาม เพื่อส่งเสริมระเบียบวินัยการขับขี่ยานพาหนะบนท้องถนน เป้าหมายโครงการ ผู้เข้าร่วมอบรมจะต้องได้รับความรู้ด้านระเบียบวินัยกฎจราจร และสามารถปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้มีจิตสำนึกต่อสังคมในการใช้รถใช้ถนน กลุ่มเป้าหมาย กลุ่มตัวอย่างนักเรียนชั้นมัธยม ม สี่ ถึง ม หก โรงเรียนวิชิตสงคราม จำนวน ห้าสิบ คน ขั้นตอนและระยะเวลา หนึ่ง วางแผนดำเนินงาน ขออนุมัติโครงการ ประชุมวางแผน สอง การดำเนินการ ประสานงานผู้ที่เกี่ยวข้องจัดกิจกรรมกฎจราจร สาม สรุปและประเมินผล ติดตามประเมินผลการดำเนินงาน สรุปรายงานผลการดำเนินโครงการ สี่ นำผลการประเมินไปแก้ไข ปรับปรุงรายงานผลการดำเนินงาน ปัญหาอุปสรรคเพื่อนำไปพัฒนา สถานที่ดำเนินการ ณ โรงเรียนวิชิตสงคราม ตำบลวิชิต อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต งบประมาณ จำนวนเงิน ห้าพัน บาท ผลที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายเกิดความรู้ความเข้าใจการใช้กฎจราจรในชีวิตประจำวัน สอง สร้างจิตสำนึกในการรับผิดชอบต่อสังคม สาม เพื่อส่งเสริมการปฏิบัติระเบียบวินัยของการขับขี่ยานพาหนะบนท้องถนนอย่างถูกต้อง สี่ ให้กลุ่มเป้าหมายมีส่วนร่วมในการช่วยลดปัญหาการจราจร รายชื่อสมาชิก ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ